มันมีความขัดแย้งระหว่างทฤษฎีและการปฏิบัตินะวอร์เรน บัฟเฟตต์ ฟิลิป ฟิชเชอร์ จอร์จ โซรอส ทุกคนก็จะเตือนว่าเฮ้ยอย่าไปเล่นรายวันนะ แต่พอแบบไปอยู่ในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นโบรกเกอร์เฮ้ยทำไมทุกคนเล่นรายวันหมดเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็ล้มเหลวด้วย แล้วคนที่สำเร็จส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดูรายวัน เออเนี่ยก็เลยมาเกิดทำให้ผมเกิดความทบทวนว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรกันขึ้น
อืม บอกก่อนทำไมรู้เรื่องของการเงินการลงทุนได้ดีจังเลย
เพราะผมโดนมาเยอะ เจ็บมาเยอะครับ <laughs> ครับ
โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะหมายว่าคือคือเป็นนักลงทุนอยู่แล้ว
ใช่
เล่าให้ฟังก่อนทำไมเข้าไปสู่โบรกยังไงทำไมถึงสนใจการลงทุนและที่สำคัญทำไมต้องออกมาออกมาทำไมยังไงฮะ
ครับ คนยุค Gen Y อย่างเราเนี่ยนะครับ อายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ย ทุกคนเนี่ยมีภาพการอยากเป็นเจ้าของกิจการตัวเอง
ครับ
ถูกไหมครับ แล้วบางคนเนี่ยก็อยากจะต้องลงทุนด้วย
อืม
ถูกไหมการลงทุนสมัยนี้มันง่ายกว่าเดิมเยอะมากนะครับ มีอินเทอร์เน็ตนะครับ
อืม
มีการติดต่อสื่อสารที่รวดเร็ว ข่าวสารก็ดีมาก
อืม
ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่ผมจะเข้าไปสู่แวดวงการลงทุน
อืม
นะอยากจะไปดูประสบการณ์ว่าเป็นยังไง
เออ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ก็ได้รู้ความจริงว่าแบบเฮ้ยมันมีความขัดแย้งระหว่างทฤษฎีและการปฏิบัตินะ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมยังมีความเข้าใจเรื่องธุรกิจไม่พอ เพราะหุ้นเนี่ยมันโยงกับธุรกิจ
อืม
นะ ผมไม่เน้นแนวหุ้นปั่น
ครับ
ผมก็เข้าไปศึกษาเนี่ยก็มาเปิดบริษัทกับเพื่อน
อืม
เวลาเราอ่านบทวิเคราะห์หุ้นเนี่ยตัวนั้นตัวนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรเนี่ย เราก็แค่อ่านไงแต่เราไม่เคยทำ
ครับ อืม
เราไม่เคยรู้เพราะเราผมเชื่อว่าอย่างวอร์เรน
อืม
บัฟเฟตต์เนี่ยที่เขารวยเนี่ยไม่ได้ว่าเพราะว่าเขาทำผลตอบแทนได้เยอะนะฮะ
ครับ
ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่ที่เขารวยเนี่ยเพราะว่าเขาสามารถที่จะสร้างธุรกิจแล้วสร้างเงินสดขึ้นมาจากธุรกิจนั้น คือพูดง่ายๆคือสร้างเงินให้เยอะแล้วเอาไปลงทุนใช่ไหมลงทุนก็ได้ผลตอบแทนมากกว่าค่าเฉลี่ยคือฝากธนาคารอยู่ที่
อืม อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์เขาได้สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้ว
ครับ อืมอืม
คือหลายคนเนี่ยบางคนอาจจะได้มากกว่าบัฟเฟตต์ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี แต่เนื่องจากฐานเงินเขาน้อยกว่า
ครับ อืม
ก็ไม่รวยเท่า ผมก็เลยจับจุดตรงนี้ได้ว่าธุรกิจต้องไปควบคู่กับการลงทุน
อืม แสดงว่าเราจะเป็นอย่างวอร์เรนบัฟเฟตนี่ก็เป็นได้ได้ได้ไหมฮะได้ง่ายๆไหม
ไม่ง่ายแต่ว่าก็ไม่ยากมาก
ครับ
ครับ แต่ว่าเราอย่าไปคิดไกลขนาดนั้น เราแค่รวยแค่
เออ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของบัฟเฟตต์นี่ก็เหลือเหลือเฟือละ ทีนี้อ่ะพอพูดมาถึงนี้ผมนึกถึงนักลงทุนคนหนึ่งจอร์จโซรอสครับ
ครับ จอร์จโซรอส
จอร์จโซรอสก็ทำผลตอบแทนได้ไม่เยอะนะ
อืม
ก็ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงเนี้ย
อืม
ลูกน้องเขาเนี่ย ลูกน้องเนี่ยเล่าถึงลูกน้องเขา คือโซรอสเนี่ยแรกๆเนี่ยก็คือจัดการการลงทุนด้วยตัวเอง
ครับ
จนกระทั่งหาลูกน้องที่เก่งได้
อืม
แล้วลูกน้องเนี่ยตอนแรกก็ไม่มีโปรไฟล์อะไรมาก ตอนหลังเนี่ยได้แนวคิดวิชาจากโซรอสไป กลับทำผลตอบแทนได้มากกว่าโซรอสด้วยซ้ำแต่ก่อนหน้านี้ทำไมลูกน้องคนนี้ถึงไม่โดดเด่น
อืม
จุดหนึ่งก็คือว่า การลงทุนเนี่ยโซลอสเนี่ยเวลาเขามั่นใจแล้วเนี่ยเขาลงทุนเยอะบัฟเฟตต์ก็เหมือนกัน
อืม
ปีเตอร์ลินเนี่ยที่เป็นนักลงทุนระดับโลกคนหนึ่งนะก็ทำผลตอบแทนได้อาจจะพอๆหรือเหนือกว่าบัฟเฟตต์แต่ว่าเขาก็ไม่รวยเท่า เพราะว่าเขาบอกว่าบัฟเฟตต์เวลาเจอหุ้นดีหุ้นใช่เนี่ยเขาซื้อหมดทั้งบริษัทเลย หรือซื้อเยอะที่สุด
อืม คือทุ่ม
เนี่ย เออ
อืม
คือถ้ามั่นใจแล้วเนี่ยซื้อเลยเต็มที่นะอันนี้อันนี้คือหลักนี้แต่ผมก็ไม่แนะนำขนาดนั้น
ครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้น
แล้วการลงทุนของพี่เนี่ย สไตล์จริง ๆ แล้วเป็นยังไง
อ๋อต้องแบ่งเป็นสองส่วนครับผมอยากแนะนำนักลงทุนอย่างนี้นะฮะควรจะแบ่งการลงทุนเป็นสองส่วน มีส่วนหนึ่งที่เล่นหุ้นตามตลาด
อืม อืม
นะครับกับอีกส่วนหนึ่งเล่นหุ้นพื้นฐานที่จะได้เปอร์เซ็นต์ถือไปเลยสามปีได้สักสามสี่เท่าห้าเท่าเนี่ย
อืม
โอเคผมจะไม่เล่นหุ้นที่มี story
เออ
แบบแบบวือหวาหรืออะไรเงี้ยคือผมจะเล่นหุ้นถ้าเป็นหุ้นตามตลาดนะต้องแบ่งเป็นสองส่วนก่อนผมจะเล่นหุ้น
อ่า ยังไงฮะ
blue chip ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือกลุ่มแบงก์หรือกลุ่มพลังงาน
ครับ ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าหุ้นเหล่านี้มันดูไม่ยากตลาดมาเวลาขึ้นเนี่ยเวลาฝรั่งซื้อเนี่ยมันดูไม่ยาก
ครับ
อ่ามันคือไล่ซื้อคือแบบเวลาขึ้นก็คือขึ้นยาว
อืม เออ
เวลาลงก็ลงยาวแต่หุ้นมี story บางทีบทจะทุบเนี่ยมันก็ทุบเลยไม่รู้
ทุบมีข่าวออกมาก็ทุบเหมือนกัน
อ่าอ่า อ่าไม่รู้เลยคือข่าวดีข่าวร้ายไม่รู้เลยว่ามันจะทุบหรือจะลากเมื่อไหร่อย่างเงี้ยผมไม่เอาผมเสียเปรียบผมไม่เล่นนะฮะผมก็จะเล่นหุ้น
เออ ครับ อืมอืมอืม
blue chip
อืม
กำไรอาจจะรอบหนึ่งอาจจะยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คุ้มแล้ว
อือฮึ
ใช่ไหมปีหนึ่งอาจจะเล่นได้สามสี่รอบเงี้ยก็รวมแล้วก็หลายก็ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
การเล่นหุ้นตามตลาดนี่จำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องเล่นเฉพาะขาขึ้น
จำเป็นมากครับผมแนะนำงี้คือนักลงทุนทำไมบอกเอ้ยเมื่อกี้ผมบอกง่ายแต่ทำไมนักลงทุนถึงผิดพลาดเยอะหนึ่งก็คือไปเล่น
อ่า
day trade เยอะสองคือว่าจับจังหวะตลาดไม่ถูกต้องคือหลายคนเนี่ยมันจะสับสนระหว่างเรื่อง fundamental ว่าเอ้ยไปได้ยินมาเยอะว่าเฮ้ยหุ้นเนี่ยแพงไปแล้วนะอย่าซื้อ
อืม
ชอบไปซื้อตอนขาลงแต่หลักของการลงทุนโซลอสเนี่ยนะครับเขาบอกเลยจำหลักนี้แม่นๆเลยนะฮะเอาไปใช้ได้เรื่อยๆหุ้นเนี่ยหรือนักลงทุนเนี่ยมักจะคาดการผิดหรือคาดการสูงหรือต่ำกว่าความเป็นจริงในระยะเวลาที่ยาวนานมากคนบอกว่าเฮ้ยเวลาผมอยากจะซื้อนะผมซื้อตอนถูกตอนมันลงมาไงแต่อย่าลืมว่าตอนลงมามันก็ลงได้อีกไง
อืม เออ เออ
เพราะอย่างที่บอกหลักเมื่อกี้ถูกไหมมันจะขึ้นสูงไปเรื่อยๆแล้วก็ลงต่ำมาเรื่อยๆเวลาหุ้นเนี่ยมันลงเนี่ยเราจะเห็นอาการมันเลยถูกไหมมันถล่มลงมานะโอ้โหมันจะถล่มนานอาจจะเป็นหลายเดือนเลยนะ
อืม เออ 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 เออ
เราก็ดูมันถล่มไปไงแล้วพอมันเริ่มที่จะแบบเขาเรียกสร้างฐานตัวเองได้เนี่ยเราคิดจากฐานตรงนี้ขึ้นไปสัก
เออ
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ คำว่าสร้างฐานคืออะไรคุณแสบ
อืม
สร้างฐานก็หมายความว่ามันมันเริ่มที่จะเป็นฐานแล้วไง
เออ มีคนคอยรับในราคานี้อยู่ตลอดเวลา
อ่า หรือไปเล่นตรงฐานตอนนั้นเลยก็ได้เออไปเล่นตั้งแต่ตอนฐานขึ้นลงๆเนี่ยช่วง sideway เขาเรียก sideway ใช่ไหมตอนสร้างฐานเนี่ยไปเล่นก่อนเลยก็ได้เอากำไรมาก่อน
ครับผม อ่า
สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เล่นขึ้นขึ้นลงลงลงมาซื้อขึ้นไปขายขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยอ่าหุ้น sideway ก็เล่นได้ช่วงนี้ก็เล่นได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปเล่นช่วงแรกๆไงบางคนเขาเรียกว่าให้มันสะเด็ดน้ำก่อน
เออ เออเออ ครับผม เออ
ให้มันลงจนแบบ เฮ้ยแบบสร้างฐานตัวเองได้แล้วล่ะ
คือให้ให้เรามั่นใจก่อนว่าไอ้จุดนี้ยังไงก็ไม่ลงจุดนี้ยังไงก็ไม่ลงสักกี่วันดีหนึ่งอาทิตย์สามวันสี่วัน
เออ เออ มันบอกไม่ได้อะมันบอกไม่ได้แต่ว่าเราจะเห็นเองอะ
ครับ
เอาง่ายๆคือแบบมันเริ่มนิ่งอะมันเริ่มมีราคาที่ไม่แกว่งมากแล้วไงจุดสังเกตอันหนึ่งโอเคจุดง่ายๆนะง่ายๆเลยฝรั่งซื้อละฝรั่งสะสมละซื้อสักสองสามสัปดาห์ติดต่อกันอ่าเริ่มมาละอ่าอย่างเงี้ย
เออจุดไหน ครับ เออ อ๋อเออ
ถึงแม้ตอนนั้นราคาหุ้นยังไม่ขึ้นเนี่ยแต่ขอมันไม่ลงอ่ะขออย่างเดียวมันยังไม่มันไม่ลงแล้ว
ครับ ครับ
อ่าอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มแล้ว
อืมก็เข้าไปตอนนั้น
นะ อ่า
แล้วเข้าไปแล้วขายตอนไหนล่ะ
ผมอยากแนะนำว่าหุ้นเนี่ยอย่าไปดูเป๊ะๆเป๊ะๆอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คุณ
สักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ
พอมาคุณมาใช้ทฤษฎีแบบพื้นฐานปุ๊บเนี่ยมันขึ้นสูงหรือต่ำกว่าพื้นฐานไปเยอะเราไม่รู้ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทยอยขายเป็นบางส่วน
เออ เออ ครับ
กำไรแล้วเนี่ยพอใจแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อืม
เออถ้าผมบอกหุ้นรอบหนึ่งเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอใจแล้วใช่ไหมขาย
อืม
ขายบางส่วนก่อนได้
อืม
นะอาจจะขายแบบ อาจจะแบ่งเป็นสามส่วนสั้นกลางยาวอ่าสั้นอาจจะขายสักสิบหรือยี่สิบนะฮะกลางอาจจะขาย
ครับ อืม อืม แล้วแต่
ยี่สิบถึงสามสิบอ่าแล้วเหลือไว้เหลือชิ้นสุดท้ายไว้อย่างตอนนี้พันสองเนี่ยอาจจะเหลือไว้เลยใช่ไหมจะขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้ก็ขึ้นไปขายตรงจุดนั้นอ่าขึ้นไปช่างมันแล้วแต่เราพอใจ
อ่า ครับ เออ ขึ้นไปเออ เออจังหวะขายนี่จะเอาสวนทางกับจังหวะซื้อหรือเปล่าคือจังหวะที่มันสร้างฐานข้างบนแล้วมันไม่ยอมไปแล้วก็พอลงมาหน่อยเนี่ย
อ่า โอ้โหฉลาดมากครับใช่ถูกแล้วอะไรจุดสุดท้ายคือ
แต่ทีนี้มันไม่ใช่อย่างที่พี่อะสิพอมันสร้างฐานข้างบนแล้วมันไม่ได้ลงมาหน่อยมันลงมาปืดเลยสิเออ มีไหม
ไม่ไม่แต่อย่าลืมว่าเราเราเราซื้อที่ฐานล่างๆไงเรากำไรเราเราเราเก็งได้เลยไงคือคือนักลงทุนที่เข้าไปตอนนี้พันสองเนี่ยโหยิ่งสูงยิ่งหนาวนะ
อยู่อ๋ออยู่ต่ำแล้ว เออ
จังหวะไหนขึ้นขึ้นลงลงไม่รู้ต้องรีบขายแล้วแต่ถ้าเราอยู่ฐานต่ำมาแล้วเราแล้วเราขายไปบางส่วนแล้วถูกปะเราขายไปอย่างที่บอกสั้นขายไปแล้วกลางขายไปแล้วเนี่ยเหลือยาวเนี่ยเราก็ไม่ไม่ต้องเลยต่อให้มันลงมาเหลือพันหนึ่งร้อยเราขายก็ยังกำไรเลยแต่โอกาสที่เรามีลุ้นขึ้นไปเห็นไหมมันขึ้นไปเท่าไหร่ไม่รู้จะขึ้นไปพันสามก็ได้ไปขายตรงนั้นก็ได้เห็นไหมเพราะงั้นเนี่ยนักลงทุนที่ค่อยค่อยแบ่งพอร์ตเนี่ยมันจะใจชื้นกว่าและมีจังหวะที่จะลุกหรือทำกำไรได้
เออ เออ ครับผม เออ เออเออ เออ เวลาดูพื้นฐานเก็บพื้นฐานให้มันไปยาวๆเมื่อกี้บอกผมสามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ทำได้ยังไง
ก็คุณดูดิที่ผ่านมาหุ้นไหนที่ขึ้นมาเยอะ ซี พี เอฟ ซี พี ออล
ครับ
ศุภาลัยทำไมมันถึงทำได้อะ อืม
เออ
เจ็ดแปดเท่าสิบเท่าหนึ่งก็คืออย่างหุ้นศุภาลัยเนี่ยชัดเจนเป็น
อืม
สินค้าที่ดี
อืม
ใช่ไหมดีกว่าตลาดดีกว่าค่าเฉลี่ยทั่วไปใช่ไหมครับเป็นบ้านที่ดีแต่ราคาไม่แพงมาก
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมพูดง่ายคือราคาถูกกว่าที่ควรจะเป็นนะหรือไม่งั้นผมแนะนำตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ขึ้นไปเท่าไหร่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เป็นสินค้าที่แบบว่าดีมาก
อืม
นะแต่ราคาเนี่ยถ้าเทียบกับคนไทยเนี่ยแพงแต่เทียบฝรั่งนี่ถือว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ยด้วย ถูกถูกกว่าที่ควรจะเป็นแล้วหุ้นเหล่านี้ถามว่าผมเป็นลูกค้าผมอยากซื้อไหมซื้อดิถูกไหม
อืม เออ
อ่าแต่ในช่วงแรกเนี่ยทำไมหุ้นมันถึงยังไม่ไปอ่าเห็นไหมคือคนจะไม่เข้าใจเพราะว่าหุ้นที่สามารถที่จะสร้างของดีแล้วในราคาที่ต้นทุนต่ำเนี่ยนะ
อืม
มันเป็นหุ้นที่มาจิ้นไม่เยอะไงคือถ้าเกิดของ
อืมอืม
ดีราคาแพง margin ก็เยอะถูกไหม
อ่าอ่า
ของธรรมดาราคาถูกเนี่ย margin อาจจะไม่เยอะแต่แต่ผู้บริโภคซื้อเยอะถ
คูรับผมอืม
กไหมอ่ามันก็มันก็แบบว่าไม่ยาก
อันนั้นขาย volume
อ่า
เออสมมติว่าอย่างพี
อืม
เอส เขาก็ต้องขายให้ได้เยอะๆ
อ่า
เขาถึงจะอ่าโตได้นะครับ
ใช่ อ่าแต่แต่ว่า
เออ
ในช่วงแรกเนี่ยคนยังไม่เข้าใจตรงนี้ไงคนยังไม่รู้ก็เออก็ยังไม่ซื้อใช่ไหมก็ไปซื้อที่แพงหรือที่ถูกไปเลยถูกไหมแต่พอพอสักพักหนึ่งเนี่ยของที่ราคาถูกอะยุคนี้โลกาภิวัตน์คนก็แห่เข้ามาซื้อมากขึ้นมากขึ้นกำไรเขาเลยดีขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมนี่ตัวอย่างหนึ่ง
ครับ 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 อืม
ข้อที่สองสำหรับดูหุ้นดีนะคือมีนวัตกรรมใหม่ๆจะไม่รีบร้อนบุกตลาด เพราะอะไรเพราะนวัตกรรมที่คิดได้เนี่ยต้องใช้เวลา
อืม
develop ให้เหมาะสมกับลูกค้าคือว่าแบบผู้บริโภคเนี่ยมีความซับซ้อนคุณมารีบร้อนแบบออก product มาทั้งที่มันยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองว่ามันดีจริงเพราะว่าการออก product ใหม่ๆเนี่ยต้องใช้เวลาวิจัยหรือต้องใช้เวลาการทดสอบผลิตภัณฑ์เยอะนะถ้าคุณไปรีบร้อนออกเนี่ยเกิดมันไม่มันไม่สำเร็จเนี่ย
อืม อืม
เสียหายเยอะนะ
อืม
อย่างเงี้ยอย่างที่ผมบอกกลับไปข้อหนึ่งไงบริหารต้นทุนไงอ่าผู้บริหารที่ดีต้องบริหารต้นทุนเพราะงั้นเนี่ยเขาจะระวังมากเขาจะค่อยๆปล่อยของออกมาทดลองตลาดไปก่อนมีช่วงทดลองไง
อ่า อืม อืม
จนกระทั่งว่ามั่นใจแล้วเฮ้ยเนี่ยสูตรเนี้ยปรับตัวลงตัวแล้วค่อยขยายเต็มที่ทีเนี้ย
อืม ครับผม
หุ้นจะขึ้นระเบิดระเบ้อเลยแต่มันต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะสรุปตรงนี้นิดนึงก็คือหุ้นแบบที่อนุรักษ์นิยมเลยคือวันๆไม่ขยายกิจการนะกลัวความเสี่ยงกลัวอะไรไม่ใช่กับขณะเดียวกันโอ้โหขยายมันตะบี้ตะบันไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ใช่อีก
ครับ เออ อืม
เพราะสุดท้ายมันเป็นคอร์สทั้งนั้น
อืมอืม
นะคะให้ดูหุ้นที่ค่อยๆขยาย
อืม
แล้วจนมั่นใจแล้วกำลังจะปื๊ดเนี่ย รีบไปจับจุดตรงนั้นเลยครับ
วันนี้เสียดายครับเวลาหมดแล้วแล้วก็ยังจะมีเรื่องคุยกันต่อเนื่องอีกต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เจริญชัยครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ